ทดสอบทดสอบ
ดังไหม
ได้ยินค่ะ
ดังแล้ว
ดังแล้วค่ะ ป้าแจงจัด7 วันค่ะพ่อ
อ้าวแจ้ง วันนี้ก็ค่ำมาแล้วจนถึง 3:13 น.ที่ประเทศไทย ที่บ้านสารวัตร นราธิปน้อยฉิม ลูกชายอดีตพ่อ มาทำระบบน้ำ ยังไม่แล้ว ก็เลย พวกลูกๆพากันกินข้าว กินอาหาร เราก็เลยสลบลงข้างตรงนั้น คือตรงเนี้ยมีโซฟา ก็เลยนอน เพิ่งตื่น นอนมา2 ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่า เราให้บุญเด้อแจง สุภักอริยทนัง แต่ตอนนี้เป็นดูแฟรงใช่ไหม
ดูฟรันค่ะ
ดูแฟรน ดูแฟรน สุภักดูแฟรนเพราะใช้นามสกุลสามี เราให้บุญเด้อ <coughs> ข้านอบน้อมพุทธธรรมสงฆ์ด้วยอานุภาพนี้จงบันดาลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยสร้าง ให้เป็นของนางสุภัก ดูแฟรน เยอะๆใช้บ่อยๆดีแน่ ถ้าใช้ไม่บ่อยก็แย่ <coughs> คำถาม จากนายวีรยุทธ์ศรีโยหะ กับปู่ครับ 1ที่ผมคิดว่าคลื่นความคิด กับผมนึกไปถึงอคัญญสูตรง่วนดินกระบิดินเครือดิน และปู่เคยบอกว่าที่เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็เพราะแรงปรารถนาของมนุษย์ แรงปรารถนานี้ก็ไม่ใช่คลื่นความคิด หรือครับไม่ใช่ แรงปรารถนาก็คือ ฝ่ายบุญ เป็นบุญ ถ้าเรียกว่าคลื่นความคิดก็ต้องต่อไปว่าคลื่นความคิดฝ่ายบุญ พาให้เกิดระบบจักรวาลพาให้เกิดระบบเครื่องมือที่อยู่อาศัยพาให้เกิดระบบการเปลี่ยนแปลง ต่างๆถ้ามนุษย์ทำบาปมากระบบมันก็จะเปลี่ยนแปลงทางทรุดทางโทรมทางระบบ ดินน้ำไฟลมเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นพืชต่างๆมันก็หมุนเวียนไปตามระบบบาปและบุญของมนุษย์เหมือนกัน ฉะนั้นคลื่นความคิดต้องเป็นฝ่ายบุญ จึงจะเกิดเป็นระบบ ที่อยู่อาศัยได้ จึงเรียกว่าฝ่ายบุญ บุญกุศลพาให้เกิด บาปพาให้เกิด อันที่เป็นความชิบหาย ทุกๆอย่าง คือคำถามก็และผมนึกเชื่อมไปถึงเรื่องราว เรื่องการทดลอง ของนักวิจัยชาวญี่ปุ่น เรื่องผลึกของน้ำ ถ้าคิดพูดดีใส่น้ำ ผลึกของน้ำจะสวยงาม แต่คิดพูดไม่ดีใส่น้ำผลึกของน้ำ ผลึกก็จะไม่สวย ก็ถ้าคิดดีพูดดีใส่ ก็เป็นฝ่ายบุญตัว พระศาสดาบอกว่าเจตนาคือกรรม เจตนาคือกรรมคือความ เจตนาคือกรรมเจตนาคือความคิดทางใจ เลยคิดว่าเพราะคลื่นความคิด เพราะคลื่นความคิดฝ่ายดีคือบุญ ถ้าคิดฝ่ายชั่วก็เป็นบาปคลื่นความคิดมีสองทาง ถ้าคลื่นความคิดไปคิดชั่ว ความคิดชั่วนั้นก็ถือว่าเป็นบาปบาปจะให้ผลเป็นความเสียหาย ฉะนั้นคือบุญ แสดงอย่างหนึ่งบาปแสดงออกมาอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับคน ได้กระทำอันใด ถ้าเรียกว่าคลื่นความคิดต้องต่อคำว่า คลื่นความคิดฝ่ายบุญ คลื่นความคิดของมนุษย์นี่แหละ เลยส่งผลต่อธรรมชาติทั้งหลายคลื่นความคิดฝ่ายบุญและฝ่ายบาป ต้องมีต่อ เป็นบุญและเป็นบาป 2. ผู้บอกว่าปู่มาแล้ว3 อสงไขย 56,000 กัปคือใครครับทำไมเขารู้ได้ขนาดนั้นเขาเพียงแค่รู้ตัวบัญชีต่อเนื่องกัน เชื่อถือได้ใช่ไหมครับ ก็พระพุทธเจ้าสร้างมาก็จนนับมาเรื่อยเหมือนกันจนได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เคยได้อ่านแต่บนสวรรค์มีจดบันทึกความดีลงในบัญชีแผ่นทอง ในนรกมีจดเหมือนกันหรือครับมี ใช่บัญชีหนังหมาที่เคยได้ยินผ่านหูไหมครับ ก็จะเรียกว่าบัญชีหนังหมาหรือไม่ก็ตามคนก็เรียกให้มัน น่าเกลียดไปแต่เครื่องบันทึกมันไม่ใช่หนังหมา 3. ใน ข้อปฏิปทาที่ทำให้อายุยืน5ข้อ ในข้อสุดท้ายที่บอกว่าให้ประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพรหมจรรย์ ทั้ง10ใช่ไหมครับ เอาเฉพาะเมถุนวิรัตเท่านั้นใช่ไหมครับและไม่ใช่ตลอดไปด้วย เว้นเป็นระยะระยะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตลอดไป ไม่ใช่เกิดมาต้องถือพรหมจรรย์ตลอดไปถ้าเป็นอย่างนั้นคนและสัตว์ก็ไม่ได้สืบทอด เพราะจะมีแต่ผู้ถือพรหมจรรย์ การถือพรหมจรรย์เพื่อให้ตนเองได้มีบุญมีกุศลและมีที่พึ่งพาอาศัยทำให้อายุยืน ก็มันก็ทำได้นะ คนป่วยหนักถือพรหมจรรย์ยังกลับคืนเลยก็มี มีอายุยืนยาวต่อไป ทั้งในปัจจุบันนี้ด้วย ไม่ใช่เล่นนะน่าจะตายก็ไม่ได้ตายก็มี ถ้าเขาถือถูกแต่ถ้าเขาถือไม่ถูกแล้วเขาปรารถนา มันก็ไม่ได้เพราะบุญต้องหนุนส่งให้เป็นอายุยืนที่มีสุขภาพเป็นไปได้ บาปจะทำให้คนอายุยืนแบบง่อยแบบเปี้ยแบบพิการแบบนิทราคาเตียงอะไรอย่างนั้น บาปจะพาเป็นฉะนั้น ฝ่ายความคิดที่ดีจะส่งเสริมให้เราได้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเรียกว่าบุญ ฝ่ายความคิดที่ชั่ว ก็เรียกว่าบาปฉะนั้นคลื่นความคิดต้องต่อด้วยคำว่าคลื่นความคิดที่เป็นบุญคลื่นความคิดที่เป็นบาป มันก็ไปวงเล็บที่บาปและบุญอยู่ชัดเจนเพราะคลื่นความคิดมันมีสองฝ่ายสองทาง ถ้าคลื่นความคิดอย่างเดียวลงคลื่นความคิดเท่านั้น มัน ก็จะไปเกิดผลดีได้เพราะอะไรถ้าคลื่นความคิดนั้นไม่ดี คลื่นความคิดดีก็เป็นบุญคลื่นความคิดไม่ดีมันเป็นบาป บุญก็จะพาให้เกิดสิ่งที่ดีหลายๆอย่างบาปก็จะพาให้เกิดสิ่งที่ชั่วร้ายเกิดขึ้นหลายๆอย่าง ทั้งอันเรารู้และเราไม่รู้ มันจะเกิดขึ้นเยอะแยะและผู้รู้มีอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ผู้รู้จะไปบอกรายละเอียดให้แล้วแล้วคนมันจะเชื่อได้ แค่บอกว่าอย่าทำบาปนะทั้งบาปรายละเอียดบาปเล็กบาปน้อยบาปแค่ความคิดบาปแค่วาจาบาปแค่แสดงทางกายตาเหลือกตาขึงถลึงตึ้งใส่กันอะไรพวกนี้ มันเป็นบาปอย่าทำนะแต่คนมันก็ไม่หยุดสัตว์โลกมันก็ไม่หยุดมันเป็นธรรมดา ที่บางยุคมันเป็นยุคที่สอนยาก มันไม่เหมือนยุคที่ ใช้เหล็กกรีดหิน เหมือนเหล็กกรีดหิน เขียนลงที่หิน จะไม่ลบไม่เลือนง่ายๆบางยุคก็เป็นเหมือนยุคนี้เหมือนแส้กรีดน้ำสอนแล้วก็เลอะเลือนปรุงแต่งไปเองซะเยอะ แทนที่จะเชื่อในหลักว่าบุญคือบุญบาปคือบาปแม้เล็กน้อยก็ทำให้คนและสัตว์เสียหายได้ ทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบาปแม้เล็กน้อยก็ทำให้คนเจริญได้นี่ฝ่ายบุญ ฝ่ายบาปก็แม้เล็กน้อยก็ทำให้คนมีจุดเสื่อมได้คนและสัตว์ และเทพและเปรตและผีทั้งหมดนี่แหละเรียกว่าสัตว์โลก ฉะนั้นไม่ควรประมาททั้งเล็กทั้งใหญ่ มีคนเดียวนะถามนี่
ค่ะ มีคนเดียวค่ะ
โอเค คงจะเข้าใจผู้อื่นฟังด้วยก็จะเข้าใจ ฉะนั้น ใครอยากมีความสุข อยากได้ลิ้มรสของอร่อยอร่อย ที่พิจารณาแล้วว่าเป็นธรรมดานี่แหละจะกินพออยู่ได้ จะกินพอได้สร้างบุญ ก็ต้องทำให้สมความขี้คุยคำขี้คุย คุยคือ โม้ไปว่าจะทำดีแต่เมื่อไม่ทำมันกลายเป็นโม้แต่ถ้าทำได้เรียกว่า คุย ไม่ใช่โม้แค่โว โวคือพูดมากว่าตนเองทำได้ ฉะนั้น คนที่พูดว่าทำได้ เหมือนไหมเราต้องดูเขา คนนี้บอกว่ามันเลื่อยไม้เป็นมองแล้วมันเลื่อยเป็นไหม คนนี้บอกว่ามันฉาบปูนเป็น มองแล้วมันเป็นจริงหรือเปล่า คนนี้บอกว่ามันเขียนหนังสือเป็นมันเขียนเป็นไหม คนนั้นบอกว่าฟันไม้เป็น ฟันได้สม่ำเสมอดีไหม คนโน้นบอกว่ากูประกอบ ไม้ต่างๆเป็นบ้านเป็นเรือนได้มันเป็นช่างอย่างนั้นจริงหรือเปล่า หรือไม่เป็นแต่พูดไปเฉยๆคนสร้างบุญ แล้วมองแล้วมันสร้างจริงหรือเปล่า แล้วมันขี้โม้หรือเปล่าถ้าโม้ก็คือมันแค่พูดมันไม่ได้ทำเรียกว่าโม้ แต่ถ้าพูดแล้วทำไป ก็คุยได้ว่าตนเองทำคุยโวตามที่ทำโวไปเพื่อให้ผู้อื่นได้เรียนได้รู้ก็มี โวให้หยุดทำชั่วก็มี โวหรือวากก็มี ทำให้ดี ทำให้ได้ดี ด้วยดุด้วยด่าก็ยังมีไม่ใช่เล่น เอาคงจะเข้าใจ ทำดีให้ได้อย่าประมาทความดีแม้เล็กน้อย เว้นชั่วให้ได้อย่าเผลอไปทำถ้าเผลอทำก็แก้คืนอย่าปล่อยไว้ แม้เล็กน้อยก็ตาม เอาบุญเนอร์แจง วันนี้ให้มาแต่เช้านู่นแหละ แต่ก็รู้ว่าวันนี้เป็นคิวของคนนี้คนนี้คนนี้ก็ให้บุญเรื่อยๆ คนที่ทำคิวก็คงจะรู้จักว่ากูดีใจแล้วรับเอาบุญแล้ว หรือถ้าไม่รู้เรื่องว่าไม่รับหรือ ก็คงจะรู้สินะ เพราะได้ทำบุญ เอาบุญเด้อแจง ให้บุญหลายๆ
มีคนถามคำถามมาค่ะ
ว่า
อาจารย์ครับ เราเข้าฌานได้ แค่นี้ค่ะ ยังพิมพ์ไม่จบอะค่ะ
ฮะ
มีมาแค่นี้ค่ะ อาจารย์ครับ เราเข้าฌานได้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าต่ออะไรค่ะ คุณหนุ่ยขวัญชัยค่ะ
เอาใครเข้าได้ก็เข้าไปสิเป็นไรไป คำอื่นไม่มี
มันจะดี น่าจะมาทีละ 2-3 คำค่ะ
มันจะอะไรนะ
อาจารย์ครับ เราเข้าฌานได้ มันจะดี แล้วก็ยังไม่มีมาเพิ่มค่ะ
มันค่อยๆมาอย่างนั้นเลยข้อความเหล่านี้
แล้วแต่เขาพิมพ์มาค่ะ เขาน่าจะพิมพ์แล้วก็ส่งพิมพ์แล้วก็ส่ง 2-3 คำแล้วก็ส่งมา
โอ้โห
ไหมครับ น่าจะเขียนนี้ค่ะ เราเข้าฌานได้มันจะดีไหมครับ
ถ้าเข้าฌานได้ เพื่อพิจารณาธรรมไม่ได้เข้าฌานได้เพื่อจะอยู่กับความสุขก็ดี คือเข้าฌานเพื่อพิจารณาธรรม พิจารณาเกิดแก่เจ็บตายนี่ว่ามันทุกข์จริงหรือเปล่าน่าเบื่อไหมอย่างเงี้ยดี แต่ถ้าเข้าฌานเพื่ออาศัยความสุขและอยู่เป็นสุขในฌานนั้นบอกว่าดีอันนั้นโง่อ้าว พอแล้วใช่ไหมหมดแล้ว ไม่ว่าใคร โง่ทั้งนั้นแม้เป็นพระอริยะก็ถือว่าขี้เกียจความขี้เกียจก็คือโง่อันหนึ่งนะเอา บุญเด้อแจง